อร่อยนะ
ได้ยินว่าอะไรเนี่ย
เอาช็อกโกแลตไหมล่ะเนี่ยเนี่ย โอ๊ยกินไอติมด้วยกินไอติมก่อน
ว่าอะไรไม่ต้องตัวแปลก
กินไอติมก่อน โอ้ไม่ก่อนไม่ก่อน
ไม่กินเชอรี่ไม่กินนะ เชอรี่ไม่กินแล้วใช่ไหม
ต้องกินไอติมด้วย กินไอติมด้วย กินไอติมทั้งนั้นที่ไม่ให้ลูกแล้วนะ
บอยบินให้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรมึง
พี่เฟิร์สกินอะไรอะคะ
ครับ
พี่เฟิร์สกินอะไร
หนูกินไอติมอยู่
อือหือ
อยากให้ หมดนะ